ชีวิตพี่นี่มีวิธี
ว่าไงต่อ
วิธีแก้เครียดไงฮะชีวิตพี่เนี่ย
หืม
ชีวิตพี่มีวิธีแก้เครียดไหมฮะ
ทำไมทำไมต้องถามคำถามนี้
อะไรฮะ
ทำไมต้องถามคำถามนี้
ก็ดูพี่เป็นคนที่เครียดดีไง
เอ้ยผมเป็นคนที่ไม่เครียดอะไรเท่าไหร่นะ จริงๆผมไม่ได้เครียดอะไรหรอกเออ
อ้าวคนที่คนที่คืออย่างนี้คนที่ต้องรับภาระ
คือจริงๆผมเป็นคนเป็นคน
หนักหน่วงสมัยก่อนอ่า
สบายๆมากกว่าไม่ได้เครียดอะไรหรอกคือผม เอ่อ คุยง่ายพบหาสะดวก ลูกน้อง เปิดประตูได้ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เห็นเขาบอกว่า
สนใจเรื่องหนังหนังรู้รู้
หนังเขาบอกพี่เป็นคนที่ชอบดูหนังไง
เออผมเอาผมบอกผมผมรู้เรื่องว่า พวกแมงโก้ บางคนจะไปหนังหนึ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เราดูมาแล้วทั้งนั้นอ่ะ แล้วเราดูเราวิจารณ์ด้วยไม่อะไร
อ๋อมิน่าพี่ถึงอยากทำช่องแมงโก้เขาอาจจะมา
เราไม่ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ก็ไม่ใช่หรอกคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอก
ใช่ไหม อืม
นะ คือเราก็เป็นคนที่ว่าว่าจริงเราไม่ได้เป็นคนเครียดอะไรมากนะ
อืม
คือผมก็ทำงาน ปกติคือเป็นคนจริงจังมากกว่าไม่ได้เป็นคนเครียดหรอก ใช่ไหมคนเครียดมันอีกแบบหนึ่งนะ
คนจริงจังกับคนเครียด
อ่ะ เออคนละแบบนะ
อืม
เครียดนี่คือ โอ้โหแบบ แบบ อะไรอ่ะ คือคือคือคนเครียดเนี่ยคือเครียดแบบ หน้าตาหมองแบบอมทุกข์เหรอไม่ไม่ไม่ใช่นะผมไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ อ่ะใช่ไหมเออผมเป็นคนที่แบบ คืออยู่บนความเป็นจริงอ่ะ เราเป็นคนจริงจังอ่ะแล้วเราก็ เอ่อตรงไหนเราเราเราผ่อนได้เราก็ผ่อน นะ ไปดูหนังดูอะไรเราก็ไปหมดอ่ะเราคงละคร
โอเค
ดูดูหมดอ่ะฟังเพลงลูกทุ่งอะไรสารพัดอ่ะผมฟังหมดอ่ะลูกทุ่งฝรั่งฝรั่งไม่ได้จำกัดว่า เฮ้ยไอ้นี้ฟังไม่ได้อะไรคือบางทีเราฟังเราดูเพื่อรู้ว่าเออมันอ๋อสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้แล้ว
ศิลปะในการแก้ไขปัญหาของพี่เนี่ยมันมันจะมีมีหนังสืออะไร ที่พี่ชอบอ่านเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วว่าเดี๋ยววิธีการแก้ปัญหาพี่คือโทรไปคุยกับคนนั้นคนนี้
ไม่นะคือคือเราก็ไม่ได้ชอบเราก็ไม่ได้มีหลักอะไรที่เป็นพิเศษหรอกหนังสืออะไรนะแต่ว่าถามว่าผมก็อ่านหนังสือในแนวพวก บริหารธุรกิจอะไรคือเราเรียนน่ะเนื่องจากเราเรียนสายนี้ใช่ไหม
อือฮึ
มันมันก็ธรรมดาแต่แต่เราเราเราไม่ได้ไม่ได้ไปยึดหลักคนนู้นคนนี้เป็นไอดอลอะไรหรอกไม่มีหรอก
อืม ครับ
ใช่ไหม
อ่ะทีนี้ เอาตรงนี้ผ่านไปแล้วทีนี้พูดถึงวิธีการ การบิว การบิวคนในภาวะที่แบบมันหดหู่ทุกอย่าง เราเรา
คือคือเอาว่านะ
อย่างคุณสุทธิชัยต้องบิวแกก็ต้องบิวพี่เหมือนกันใช่ไหม
คือคือ
ในภาวะที่ทุกอย่างมันกดดันเนี่ย
คือคือถ้าวิกฤตที่สุดกดดันที่สุดนะคนจะรู้ว่าผมแต่จะนิ่งสุดเลยอ่ะ
นี่
ผมไม่ได้เป็นคนแตกตื่นอะไรนะคือผมจะเป็นคนที่ คือมีสติอ่ะ
พี่กับคุณสุทธิชัยนี่ใครนิ่งกว่ากัน
อ๋อคุณใจเขาต้องนิ่งกว่าอยู่แล้วเออแต่แต่ผม เอาว่า มีวิกฤตมีอะไรก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็ เป็นคนที่นิ่งแล้ว แล้ว มองข้ามช็อตอะเรามองแล้วมันควรจะยังไง ควรจะทำอะไร ใช่ไหม เราก็ต้องคิดว่าหลายเรื่อง มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อะเราจะไปวิตกกังวลทำไม เอาเฉพาะที่เราควบคุมได้อะ ตัดสินใจยังไงก็โอเค
ปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้
เอออะไรหลายอย่างควบคุมได้จะไปวิตกทุกข์ร้อนไม่ต้องช่างมัน เอาเราเอาเอาเอาปัจจัยที่เราควบคุมได้
แล้วแล้วบิวคนนะฮะอย่างอย่างคุณสุทธิชัยก็ต้องมาบิวพี่ใช่ไหม
อ๋อผมก็ผมกับ
แล้วพี่เนี่ยบิวบิวพวกเนี้ยบิว
ผมผมกับสุทธิชัยก็อาจจะคล้ายๆกันมั้งเพราะว่าผมก็คิดว่า ในเมื่อในเมื่อ ในเมื่อเราเชื่อ คือถ้าเราเชื่ออะไรแล้ว เราก็ต้อง convince ให้ทุกคนเชื่อตามเรา ในสิ่งที่เราเชื่อสมมติว่าเราบอกว่า Mango ที วี อันนี้คือยุทธศาสตร์ ที่เราต้องเดินไป มันไม่ใช่แค่ เอ็น บี ซี ทำเพื่อ make money ไม่ใช่ แต่เราทำเพื่อ ทั้งเครือ Nation Group อันนี้คือยุทธศาสตร์ของการสร้าง Soft News ของเครือ Nation โดยมี เอ็น บี ซี เป็นหัวหอก งั้นการที่เราจะทำอันนี้สำเร็จเราก็ต้อง ต้อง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 เอ่อ convince คนเยอะ ผมก็ขอประชุมขอขายไอเดียก็เหมือนผมทุกครั้งผมก็ต้องขายไอเดีย นะคืออะไรก็ตามที่ผมทำเนี่ยผมจะต้องขายไอเดีย ให้มันผ่านนะอย่างโอเคเนชั่นขายไอเดีย ใช่ไหมไอเราเชื่อ คือก่อนที่เราจะตัดสินใจคือเราถ้าเราตัดสินใจแล้วผมกับคุณสุชัยอาจจะคล้ายๆกันนะ ตัดสินใจเดินแล้ว
ไม่ถอย
โพ่ถอยยาก ยกเว้นว่ามันมันไปต่อไม่ได้
อย่างเอเชียนทีวีกับ ระวังภัยนี่ ไอเดียจากใครพี่
อ๋อไอ้เช่นทีวีจริงมันคือเอาว่าทุกทุกทุกร่องรอยเราทำมาแล้วทั้งนั้นอ่ะเพราะใน Nation Channel แต่ก่อนก็มีโต๊ะภาษาอังกฤษ
ใช่
ก็เท่านั้นอ่ะก็ทำเหมือนเดิมอ่ะก็จริงคือโต๊ะภาษาอังกฤษอ่ะ จริงๆมันคือโต๊ะภาษาอังกฤษโต๊ะหนึ่งอ่ะ
แต่แต่แต่ก็
เพียงเพียงเพียงแต่การการร่วมมือกับอสมทอะไรโอเคเนื่องจากเขามีช่องอยู่มีอยู่ใน
บินดาวเทียม
True มันก็มันก็สะดวกกว่ามันก็ประหยัดเงินลงทุนเราไม่เราเป็นเราเป็นฐานะ Content Provider มากกว่า
ครับ
เราไม่ได้บริหารช่องใช่ไหม คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของช่อง
ทีนี้กลับมาพี่ในหลักพี่อ่ะพี่มีวิธีบิวบิว บิวคนหรือว่าสร้างกำลังใจให้คนให้ทีมงานอย่างเงี้ย
คือผมว่านะอันนี้มันเป็นเรื่องของของการแสดงแสดงเอ่อ leadership อ่ะ
อืม
ให้คนให้คนเชื่อว่า ในสิ่งที่เราคิดเนี่ย เขาอาจจะเดานะว่า มัน จะสำเร็จหรือวะมันนู่นนี่ แต่ เราก็คิดว่าเราก็ได้ทำพิสูจน์หลายๆเรื่องเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เอาว่าผมกล้ารับผิดชอบ ในสิ่งที่สิ่งที่ที่ทำ
อืม
สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย เรากล้ารับผิดชอบนะ เราเป็นคนที่ จะจะจะบอกว่ากล้าได้กล้าเสียก็ก็อาจไม่ถึงขนาดนี้คือเราคือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรสุ่มเสี่ยงนะแต่ผมทำอะไรที่ผมคิดไตร่ตรองแล้ว แล้วเดิน แล้วเดินอย่างมีมีกลยุทธ์ด้วย ใช่ไหมเดินอย่างมีกลยุทธ์ด้วยว่าคือเรารู้ว่าเป้าหมายมันอาจจะไม่ใช่วันเดียวเสร็จไม่ไม่ใช่ปีเดียวเสร็จอาจจะเป็นสามปีห้าปี ใช่ไหมคืออย่าง Mango ที วี โอเคแน่นอนหลายคนไม่เห็นด้วยทำทำไมแต่ผมถามว่าถ้าเราไม่ทำคือถ้าใครโต้แย้งผมก็จะต้องหาเหตุผลมา มาหักล้างหรือมา convince เขาสมมุติถ้าเราไม่ทำเราทำ hard news ไปเรื่อยๆ ฐานคนดูเราไม่กว้าง คนของเราเนี่ย เงินเดือนต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มทำยังไง
อืม
แต่เรามี asset ของเราอยู่แล้ว ทำไมเราไม่ไม่มามาทำ
แปลง
มาทำให้มันให้มันมีมูลค่าขึ้นมากขึ้นคนของเรา ถ้าเราเชื่อว่าคนของเรามีคุณภาพ เรามาทางสายนี้อยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ทำล่ะ เราก็ต้อง convince หาพวกก่อน หาพวกที่เชื่อเชื่อความคิดเรา
ในองค์กรก่อน
ในองค์กร
คุณพี่ชุบอกว่ายากเนาะเปลี่ยน คุณนิชัยก็ยากบอกว่ายากเปลี่ยน
ยากจะเปลี่ยนนะเปลี่ยน
ทุกอย่าง เปลี่ยนเปลี่ยนคนจากอีก culture หนึ่งค่อยมาเปลี่ยน
อ๋อมัน คืออันนี้มันเป็นปกติในทุกองค์กรน่ะ
ครับ
การเปลี่ยน culture ของคน จากจากแม้กระทั่งอย่างพูดแบงค์ใช่ไหมแบงค์แบงค์ไทย ฝรั่งเขาไป ถือหุ้นการจะเปลี่ยน culture จากแบงค์ทำงานแบบแบงค์ไทยมาเป็นแบงค์ฝรั่งโอ้ยากมาก
อืม
คือมันไม่ใช่เฉพาะเนชั่นหรอกมันทุกแห่งอันนี้อันอันนี้คือหัวใจของขององค์กรอ่ะผมคิดว่า
อ่ะทีนี้วิธีการดูเปลี่ยนละมันก่อนไปสำนักพี่พี่กฤษณะ พี่กฤษณะแกบอกว่า เอ่อคุณสุทธิชัยเนี่ยเขาจะมองเขาจะจัด character ของคนให้เข้ากับรายการ ของคนให้เข้ากับรายการอย่างของสรยุทธ์เนี่ย วิเคราะห์ไปเลย แต่ของคุณกฤษณะพี่กฤษณะเนี่ยแกบอกว่าเป็น เบาๆ soft ๆเนี่ยทีนี้ใน Nation Channel เนี่ย เรามีการมองคนหรือว่าจัดคนเนี่ยให้ลงไปตามรายการยังไงครับพี่มีการมอง
เขาก็มีเขาผมยกตัวอย่างอย่างบรรจงไง
อ๋อ
หมายจับกับบรรจงเนี่ยบรรจงเนี่ย เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยู่โต๊ะเศรษฐกิจ แต่ผมมอง character เขาแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันไม่เหมาะที่อยู่โต๊ะเศรษฐกิจ แล้วพื้นความรู้เขาจบนิติศาสตร์ เราก็ต้อง build character เขาแบบไหนล่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหม build character เขา ให้มีบุคลิกอ่ะ
อืม
คืออันนี้คือการ branding อ่ะ
ครับ
นะบรรจงก็จะเป็นใช่ไหมหมายจับกับบรรจงใส่เสื้อหนัง
อืม
แอคชั่นแบบโห แล้วก็ข่าวที่เขาทำก็หรือรายการที่เขาทำก็ออกแนวตำรวจ investigative บางคนเรียกเขาหมวดจงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> โทรมาหาหมวดจงคิดว่าเป็นตำรวจหมายจับก็มาจง
แล้วแล้วพวกไอ้รายการหลังๆนี่พี่พี่ดูพี่เปลี่ยนคนได้ไหมอย่างไอ้ไลฟ์บุรีอะไรเงี้ยที่ออกมา
ก็ก็ทั้งนั้นแหละส่วน ไอ้ไรบุรีเขาก็เด็กๆก็ทำอืม เขาก็เขาเขาก็คือคือเราบอกว่าเราเรา
แต่
เราก็ให้โจทย์อะสมมุติว่าเราบอกว่า เราไม่ชอบเลยนะรายการประเภทที่ เอ่อพวกโปรดิวเซอร์แบบรุ่นเก่าๆเอาง่ายอ่ะ เอาทนายความมาแล้วเปิดสายเนี่ยใครก็ทำได้ ไปคิดที่มันคิดใหม่เลยเธอ ใช่ไหม คือประเภท บอกรายการ talk เมื่อไหร่ก็เอาสภาทนายความไม่ต้องอ่ะขอร้องอ่ะเอาคนรุ่นใหม่ๆได้ไหมเบื่อ เบื่อว่ะ เออแค่นั้นแหละ
ที่พี่ที่เราพี่ไปปล่อยช่องวางไผ่ที่ว่าทนายอะไรมา แล้วมีอีกอันหนึงช่อง
มีทนายหน้าใสอะไรอ่ะ
เออแดงหน้าใส
เออ
แล้วมันจะกระดูกกระเดี่ยวมันจะได้เหรอพี่พวกเนี้ย
ใช่ไหมก็ไม่เป็นไรคุณเราคนใหม่ทั้งนั้นแหละตาย
เหมือนว่ากันเยี่ยม
เราต้องให้โอกาสคนใหม่ทั้งนั้นแหละ ใช่ไหมคือคือเราเป็นคนให้โอกาสคนทั้งนั้นแหละเหมือน เหมือนเหมือนอ่าเหมือนอย่างจอมขวัญอย่างเงี้ยเราก็จอมขวัญ ก็ก็มาก็ทำรายการก็ค่อยๆค่อยๆบิวขึ้นมาใช่ไหม จนจนเดี๋ยวนี้กระดูกแข็งใช่ไหม
มีอยู่ที่นึงเอ้ยมี
ก็ธรรมดาแหละ มันก็ branding คนอ่ะ
เออพี่เดี๋ยวที่คุณสุทธิชัยแกบอกอะ แกบอกว่าพี่เหนื่อยยังเนี่ย
หืม
พี่เหนื่อยยัง
ไม่เนี่ย
คุณสุทธิชัยแกบอกว่าเหมือนแกบอกว่าเนี่ยไอ้คนมันยัง คนบางช่วงเนี่ยที่ซื้อที่มาอยู่กับเนชั่นเนี่ยมันถูกซื้อตัวไป
อือฮึ
ในมูลค่าที่
แล้วยังไง
เยอะกว่า สองถึงสาม เท่า
ก็คงไม่ได้ซื้อตัวแล้วหรอกก็ก็ได้เงินเดือนสูงขึ้น
อ่าได้เงินเดือนสูงขึ้นถึงจะไป
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่
แล้วยังไง
ที่เดี๋ยว แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าเวลาไปแล้วเนี่ยจะขาด จะได้แต่เงิน
มันขาดวิญญาณ
อ่าแต่ขาดวิญญาณ
ขาด ขาดจิตวิญญาณ
อืม
มันขาดจิตวิญญาณ
ขาดจิตวิญญาณแล้วก็ ที่เหลืออีกสอง
แล้วบรรยากาศการทำงานมันไม่เหมือนกันไปในที่ใหม่
อ่า อ่า
เพราะว่าบรรยากาศของเราเนี่ยเราเป็นองค์กรข่าวเนี่ย
อืม
ทุกลมหายใจที่เราอยู่ใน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 กมกเนี่ยมันเป็นเรื่องข่าว
อืม
ส่วนใหญ่เราจะคุยกันเรื่องนี้
อืม
เออซึ่งองค์กรองค์กรอื่น จะไม่ค่อยมีบรรยากาศพวกนี้เท่าไหร่
ครับแต่นี่ก็คือคำถามนี้ผมจะถามเหมือนกับให้พี่มองอนาคตไป
เออ เออ เออ
แบบว่า ไอ้สมมติอย่างสมมติคนรุ่นคุณจอมขวัญเนี่ยอีกสักสิบปีหรือว่าอย่างคนรุ่นผมเนี่ย
เออ เออเออ
มันก็เริ่มจะสี่สิบอะไรเงี้ย
เออเออ
มันวิเคราะห์มาแล้วสิบห้าปีสมมุตินะทำเงี้ย
เออเออเออ
หรือว่าอย่างคุณอรัญญาเนี่ยเขาจะถูกวางไปอยู่ตรงไหน
อ๋อก็แล้วแต่แล้วแล้วแล้วแต่ว่าความสนใจของเขานะบางคนเขาก็สนใจที่จะอยู่หลังหลังหลังจอบ้างอย่างจอมขวัญเขาก็อาจจะบอกว่าเออเขาก็เขาก็เคยไปไปนะเขาก็อยากอยู่เป็นโปรดิวเซอร์รายการบ้าง
อ่า อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แล้วแต่ไงหรือหรืออรัญญาเนี่ยตอนนี้เราก็ให้มันรับผิดชอบในเรื่องของการบริหาร บริหารผู้ประกาศหน้าจอหรือหรืออบรมผู้ประกาศรุ่นใหม่ๆอย่างโครงการสานฝันผู้ประกาศข่าวไซเนชั่นเราก็ให้คุณอรัญญาเขาเป็นเหมือนอาจารย์ใหญ่
อืม
คอยดูแมวมองด้วยแมวมองแมวมองเอ่อรุ่นใหม่ๆเอ๊ะคนนี้เข้าท่าอะไรเงี้ยเออคือคือก็แล้วแต่ความสนใจของแต่ละคนนะ
อืม หมายว่าที่พี่จะเริ่มเริ่มให้มาช่วยพี่ใช่ไหม
อืมก็แล้วแต่คนนะเอออย่างอย่างจอมขวัญเราก็ให้เข้ามาตอนนี้ก็เป็นบก.โต๊ะต่างประเทศใช่ไหม
ที่มาลอง
คือเขาไม่ใช่เขาไม่ได้สังกัดโต๊ะผู้ประกาศ
อืม
เดิมสังกัดโต๊ะผู้ประกาศแต่เขา เอ่อ career path เขาอยากเขาบอกว่าเออเขาอยากมาทางสายบริหารหน่อย ก็ก็ก็มาทางนี้
ฮะ ครับ
ซึ่งอนาคตเขาอาจจะอยากบอกว่าเออเขาอาจจะจะเป็นโปรดิวเซอร์รายการ โอเคก็แล้วแต่ไงอันนี้
แล้วอย่างอย่างคนที่ไม่ออกหน้าจอล่ะพี่ career path มันจะเป็นยังไงไอ้พวกทำตัดต่อ พวกอยู่ข้างหลังเนี่ยซึ่งไม่มีโอกาสดังอ่ะ
โอ้ยงานงานเราขยายเยอะมันก็มันก็ต้องพัฒนา skill ของของตัวเองด้วยใช่ไหม <coughs> เอ่อเพราะว่าเราก็เอาว่าเราเนี่ยนะ ในใน Nation Broadcasting เนี่ย เราพร้อมทดลองทุกอย่าง ทดลองเรื่องใหม่ๆสนุกสนุก ออกอากาศไม่ออกอากาศอะไรทดลองเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรตลอดเวลา ใช่ไหม การส่งสกายการนู่นนี่นักข่าวรายงานเดี่ยวอะไรใช้กล้อง ไอโฟน สี่ ใช้อะไร ตลอดเวลามันมีเรื่องเทคโนโลยีต้องเรียนรู้อีกเยอะอนาคตก็จะมีดิจิทัลทีวีมีอะไรจะมีงานอีกเยอะแยะมหาศาล คือซึ่งมันแล้วแต่สายสาย technician สายบริหารสายอะไรเนี่ยอย่างรายการเราก็มีกลุ่มรายการตอนนี้อย่างน้อยก็สมมติสามช่องหลักมันก็ character คนละแบบแล้วก็เราก็มีโปรดิวเซอร์ที่ดูแลแต่ละช่องแต่ละช่องหัวหน้าโปรดิวเซอร์ แต่ละช่องดูแล หรือเราเราไปทางสายสารคดี นะสารคดีที่ที่ใช้เวลาทำนานหน่อยเหมือนเขียนนวนิยายอ่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมใช้ใช้เวลาหน่อยอย่างงดอย่างมีคนอ่านอย่างคุณยุวดีมณีกุลเนี่ยคุณยุวดีวัชรางกูลย้ายจากกรุงเทพกิจจุดประกายเขาเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม
นี่มันอยู่แมงโก้อะ
ก็มาอยู่ เอ็น บี ซี สังสังกัดแผนกสารคดีเขาก็ทำห้าร้อยปีสยามโปรตุเกสอย่างดีเลย
อ๋อเลย
เขาทำได้เพราะตอนนี้เขาก็เขาก็เป็นทั้งโปรดิวเซอร์คนเขียนบท
ทำเองเลย
ทำเองคือเป็น โอเคก็ถือว่ามีพัฒนาการซึ่ง
พี่ดึงพี่ดึงจากหนังสือพิมพ์มา
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งอย่างเงี้ย เราบอกว่าเราต้องการปีละเรื่องเท่านั้นเองนะ ปีละเรื่องคือสิบตอนสมมตินะเป็นซีรีส์เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณทำเดือนละตอนนะ แต่นั่นหมายถึงว่าต้องใช้เวลาในการเขียนบทโน่นวิจัยวิจัย เยอะนะปีที่แล้วก็ทำห้าร้อยปีสยามโปรตุเกสปีนี้เขามาเสนอโปรเจกต์จะทำอะไรอะไรเอ่อเอ่อเกี่ยวกับพม่า พวกเนี้ยลุ่มน้ำ
เดี๋ยวว่าดี
อะไรพวกเนี้ยเอออะไรพวกเนี้ยนะ
แล้วเขานั่งตรงไหนพี่พี่เขานั่ง
นั่งข้างล่างเออนั่งอยู่ที่แมงโก้อย่างเงี้ยเราก็ทำก็แล้วแต่คนชอบไง
อ๋อ
ใช่ไหม เราก็ทำใช่ไหมอย่างเงี้ยเรามีงานอีกเยอะไงเข้าใจไหมอย่างอย่างละครเวทีอย่างเงี้ย เราเราก็คงไม่จบที่เรยานะ เราก็เราก็คิดว่า
พี่มองไปแล้ว
โอ้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้มันเป็นแผนก แผนกละครเวทีแล้วใช่ไหม
ว้าว
บางคนอยากสนใจก็เสนอตัวสิ คนไหนที่ที่สนใจเราก็เสนอตัวก็ก็ก็มาทำ
ไอ้อย่างคุณนันทขว้างเนี่ยแกจะไปจบที่ไหนพี่
นันทขว้างเนี่ยเขาเขาเขาเหมือนเป็นเป็นเป็นศิลปินเดี่ยวมากกว่ามันเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็ให้เขาให้เขาเอ่อเอ่อก็มีรายการที่เขาทำอยู่ใช่ไหม ทำอยู่ประจำใน Mango ใน Nation Channel เป็นรายการเชิง talk นิดหน่อยนะเชิงเรื่องเรื่องไอเดียเรื่องอะไรเงี้ย เรามีโครงการ Mango Mojo on Campus แล้วก็ให้เขาไปเป็นอาจารย์ใหญ่กับเด็กๆก็แล้วแต่แล้วแต่บุคลิกเขา
อืม
แล้วแต่
อย่าคือ
แต่ละคนมีเส้นทางทั้งนั้นแหละ
คือผมมองอย่างนี้พี่คือ ของพี่เนี่ยมันเป็นแบบพวก outstanding อ่ะ
อืม
คือมันเป็นพิเศษเป็นคนพันธุ์พิเศษซึ่งมันไม่ใช่คนเป็นคนพันธุ์นักข่าวอย่างพี่กนกเนี่ย
อืม อืม
ผมถามว่าจะให้มันเป็นเหมือนพี่ยังจะทำได้ไหม
อืม เอากนกก็คงไม่บริหารหรอก
ไม่ได้อยู่แล้วอ่าใช่คือมันไม่ได้ไง
ไม่บริหารหรอกอืม
อ่าไม่คือบอมไม่ปัญหาแต่ว่าจะสร้างถ้าเราจะสร้างคน คนที่เป็นแบบพันธุ์แบบพี่เนี่ยเราต้องทำยังไง คือทั้งบริหารได้ผมถึงถามพี่ว่าเนี่ยจากที่คุณชัยบอกว่าพี่เหนื่อยละจากนักข่าวเนี่ยมาเป็นคนที่บริหารหกร้อยล้านได้
อัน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 นี้อันนี้อันนี้อันนี้มันก็เป็นมันไม่ใช่เรื่องเยอะเรื่องเฉพาะผมหรอกมันเป็นเรื่องทั้งองค์กรคือตอนนี้อย่างเอาพูดตรงนะ
อ่ามันจะทำยังไง
อย่าง เอ่อ
คุณสุวิชัยเขาก็มองประเด็นนี้เหมือนกันคุณจะวิเคราะห์ข่าวไปทั้งชีวิตได้ยังไง
ก็ถูกคือเอาพูดถึงในเชิงการบริหาร
อ่าครับ
ตอนนี้ บี ยู Business Unit หลักๆของในเครือ Nation เนี่ย คนที่เป็น Head ของ บี ยู เนี่ยมาจากสายข่าวทั้งนั้น
Head ของ Business Unit โอเค
อ่าอย่างกรุงเทพธุรกิจเนี่ย
อืม
ก็คุณดวงกมล Head ของ The Nation ก็คุณคุณพนา
อืม
มาจากสายข่าวทั้งนั้นไม่ได้สายไม่ได้สายอื่นนะ นั่นนั่นแสดงว่า เอ่อเอ่อก็ก็ก็มี development ของตัวเองแต่ละคนแต่ละคน
ครับ
ก็ขึ้นมาช่วยช่วยงาน ก็หลายคนก็เห็นขึ้นมาช่วยงานช่วยงานในเชิงบริหาร บริหารกองบรรณาธิการด้วยบริหาร content content management แล้วก็มองเรื่อง business ด้วย หลายอย่างเซลล์เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ under ของเอ่อ president ของแต่ละ บี ยู ซึ่งมาจากสายข่าว
เออ
ทั้งนั้นแหละ
เซลล์เนี่ยมาจากคนข่าวเหรอพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เซลล์เนี่ยอยู่ under ไง
อ๋อ
คือเซลล์คือคือ Nation เนี่ย เอ่อทางสายสายข่าวเนี่ยจะแน่นกว่าเซลล์อะ พื้นฐานจะแน่นกว่า
ถ้าสมมติวันหนึ่งสมมติสมมติอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกสองคำถามพอละพี่เหนื่อยละ สมมติ สมมติวันเนี้ย ไม่มีพี่ขึ้นมาเนี่ย
โอ้ก็
ใคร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 จะมาแทนพี่
ไม่มัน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 ไม่ได้มีปัญหาหรอกมันก็เหมือนว่าถามว่ามีคำถามว่าถ้าไม่ไม่มีสุทธิชัยเนชั่นจะอยู่ไหมมันต้องอยู่อยู่แล้ว
เออใช่ถูก
โดยโครงสร้างมัน โดยโครงสร้างมันก็กระจายมันก็มันเป็นธุรกิจอ่ะ ใช่ไหม คือคำถามเนี่ยเคยมีคำถามสมัยสัก ยี่สิบปีที่แล้วสุทธิชัยไม่อยู่จะทำไงก็มีการคันถกกันก็ เราก็ต้องจัดโครงสร้างสร้างผู้บริหารรุ่นใหม่ๆแยกเป็น business บี ยู business บี ยู แต่ละอันก็ก็ก็ มีการสร้างคนบริหารขึ้นมาค่อยๆค่อยๆสั่งสมขึ้นมาก็ธรรมดา องค์กรขนาดใหญ่ใช่ไหมคือในรูปของการบริหารเนี่ยผมคิดว่า แน่นอนอ่ะไอ้ไอ้ธุรกิจที่อยู่ในช่วงบุกเบิกมันก็ต้องใช้คนอีกลักษณะหนึ่ง
อืม อืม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 
พอพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยถึงจุดหนึ่ง ผมก็อาจจะไม่จำเป็นอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปบุกเบิกแล้วมันก็แผ้วถางทางไว้แล้วคน
อืม
คนรุ่นต่อๆไปก็ทำได้อ่ะใช่ไหมผมก็อีกไม่กี่ปีผมก็เกษียณแล้ว
แต่เนี่ยแต่
ใช่ไหม คือมันธรรมดามันมันมันก็เหมือนปูนซีเมนต์ไทยไงใช่ไหมคุณถามว่าสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหมีทั้งคุณพารณคุณพระถ้าพวกนั้นไม่อยู่ทำไงมันก็มีคนโอ้อีกเยอะเลย
แต่ใช่
อีกเป็นแผงนะที่ขึ้นมานะ คือคือไอ้คนรุ่นบุกเบิกบุกเบิกธุรกิจเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนน้อยแต่พวกที่ตามมาเนี่ยมันเป็นส่วนเยอะ
อืมใช่
แล้วพอรุ่นบุกเบิก เกษียณไปอะไรไปไอ้ไอ้ตรงแผงตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็โตขึ้นมาพอดีอ่ะ
แล้วเราจะคือ
มันก็โตมาพอดีอ่ะ
แล้วเราจะสร้างเหมือนกับเราจะสร้างจิตวิญญาณใช่ไหม ให้เป็นคนลุยๆแบบเราใช่ไหมมันไม่มัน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 ยากนะพี่นะ
มีมีทำไม
มีเหรอ
ทำไมจะไม่มี
ในเนี้ยนะ
มี เพียงแต่ว่าเราเคยให้เขารับผิดชอบไหมล่ะ เราเคยเคยให้เขารับผิดชอบจริงๆไหมล่ะ ใช่ไหมมันมี
ต้องวัน
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ครับ
โดยกระบวนการเนี่ยมันก็ต้องมันก็ต้องค่อยๆ เติมความรู้ให้เขาเขาขาดประสบการณ์ตรงนี้เขาไม่มีความรู้ในเชิงบริหาร บริหารคนบริหาร strategy อะไรต่างๆมันก็มันก็ มันได้นะคนเรานะถึงจุดหนึ่งนะมันก็เหมือนมันก็เหมือนมันก็เหมือนอย่างแกรมมี่อย่างเงี้ยใช่ไหม ถามว่าแกรมมี่เนี่ยมันก็มีเอ่อเอ่อ พี่ชอตอ่ะก็ขึ้นมาบริหารใช่ไหม วันนี้ตั้งหลายคนอ่ะบุษบาดาวเรืองอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าไอ้คนทำงานเนี่ยคนทำงานเนี่ยมันมีเยอะไง คือคือคือไอ้เราเนี่ยเป็นรุ่นบุกเบิกเนี่ยนะ เหมือนมันมันเหมือนเป็นเป็นทัพหน้ามันก็จะมีมีสิบคน อ่ะผมก็นำอีกสิบคนเนี่ยขับเคลื่อนทุกอย่างใช่ไหม แต่หลังจากนั้นพอมันไปพอแพ้วแพ้วถางทางได้อะไรได้มันมีอีกอีกร้อยคนเดินตามมาอยู่อ่ะ ซึ่งในอนาคตมันก็รับรับรับช่วงต่อได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนี่ ใช่ไหม ก็ก็เหมือนก็เหมือนผมเนี่ย อ่ะ ผมทำกรุงเทพธุรกิจ วันหนึ่งคนก็บอกว่าเออถ้าผมไม่ทำกรุงเทพธุรกิจแล้วกรุงเทพธุรกิจมันจะตกต่ำไหมมันก็ไม่ตกต่ำหรอกก็มีคนรับช่วงต่อใช่ไหมเจี๊ยบ มันก็โตขึ้นกว่าเดิมอีกใช่ไหมเพราะบรรยากาศมันก็ไม่ไม่เหมือนเดิมอะไรเขาอาจจะไม่ต้องเขาเจี๊ยบอาจจะมารับรับช่วงที่ว่า
เนาะ
มารับช่วงต่อตรงตรงที่ว่าเขาไม่ต้องไปสู้รบปรบมือกับคู่แข่งมากเพราะคู่แข่งมันอ่อนแรงแต่ผมเนี่ย
อืม
จังหวะที่ ที่ถูกบอร์ดเลือกมาว่า เออเป็นจังหวะที่คือมันก็ต้องดูไปดูการเลือกคนมาบริหารก็ต้องดูดูดู
ใช่
ดูดูว่าสภาพการแข่งขันเป็นยังไงถ้าแข่งขันอย่างดุเดือดแล้วคุณแล้วคุณไปเลือกคนที่แบบ ประนีประนอมมันก็สู้ไม่ได้ ใช่ไหมแต่ถ้า แต่ถ้าในสภาพที่ ของเราก็เข้มแข็งแล้วการแข่งขันก็ไม่ได้ดุเดือดอะไร ก็ เราก็ต้องให้คนที่บริหารงานที่โอเคมันอาจจะมีระบบการบริหารที่แตกต่างคนละสไตล์ไม่จำเป็นต้องบูล้างผลาญ ใช่ไหมมันก็แล้วแต่ไงมันก็เหมือนประเทศอ่ะใช่ไหมบางช่วงก็ อาวุธอย่างคุณชวนหลีกภัย ก็เหมาะในช่วงหลังพฤษภาธมิฬ ที่มีคุณอนันต์แล้วก็มีคุณชวนถ้าคุณจำลองไปก็ไม่เหมาะ แต่คุณจำลองก็เหมาะเป็นผู้ว่าในช่วงนั้น แต่ถ้าเป็นผู้ว่าช่วงนี้ก็ไม่เหมาะ แต่ละคนมันมันมันเหมาะเป็นช่วงช่วงเวลา ใช่ไหมอย่างสุทธิชัย ในสไตล์บูบูล้างผลาญก็อาจจะเหมาะในช่วงช่วงก่อตั้งเนชั่นที่ต้องใช้ใช้พลังเยอะใช่ไหม แต่ถ้าช่วงนี้ สุทธิชัยยังทำเหมือนเดิม สมัยเหมือนสมัยเมื่อสี่สิบปีที่แล้วทุกอย่าง ผมว่าระบบมันก็ไม่มี นะ เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนมันก็มีคนอยู่ร้อยคนสมมตินะแต่นี้แม่งมีสองพันคน มันจะมันมันมันก็มันก็ต้องก็ต้องมีการสร้างคนรุ่นใหม่ๆมาบริหารนะ อย่างสายข่าวสายข่าวก็ตอนนี้ก็อย่างกรุงเทพธุรกิจก็มีคนมาช่วยบริหารตั้งหลายคน ช่วยบริหารที่ไม่ใช่ข่าวนะ คือมันมันรวมถึงการบริหารคอนเทนต์
ใช่ใช่
เอาเราจะเอาคอนเทนต์นี้ออกไปที่ต่างๆยังไง ใช่ไหมมันก็สำคัญใช่ไหมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ลงหนังสือพิมพ์อย่างเดียวแล้ว มันต้องออกไปทีวีไปเว็บไซต์ไป iPad เปิดอะไรเนี่ยนะ ในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย คนที่บริหารเนี่ย บุคลิก character ก็จะเหมาะสมต่างกัน ใช่ไหม ก็เท่านั้นเองผมก็คิดว่าถึงจุดหนึ่งเป้าหมายของเราถ้าเราสามารถทำให้ Nation Broadcasting มันเข้มแข็งเต็มที่เราไม่ต้องไปยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ต้องอะไรต่างๆ เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องเอาคนแบบ โอ้ connection เยอะหรืออะไรต่างๆใช่ไหมอ่ะผมอาจจะเหมาะอยู่ในช่วงที่บุกเบิกเพราะผมเป็นก็เป็นผมผมก็เป็นพวก
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะไหมผมว่าผมก็ไม่ได้เพื่อนเยอะมากแต่ผมคิดว่าผมเป็นคนที่จริงใจนะ คบกันจริงใจแล้วผมก็คบคนดี ผมไม่คบคนชั่ว อ่าแล้วผมก็มีน้ำใจช่วยเหลือเต็มที่เพื่อนกัน อ่าช่วยเต็มที่ เรามองถึงการคือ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 เราทำงานแบบ networking มากกว่า คือเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าเราตัวเล็กไงเราต้องหาหา network คือมันอาจจะไม่ใช่เรื่อง connection มันมันมันคนละคำกับ connection นะ connection เนี่ยมันเหมือนกับ เออใช้บารมีคนอื่นมานั่นคือ connection ใช่ไหม
อืมใช่
แต่ networking เนี่ยคือ เราทำ หนึ่ง แต่มีคนช่วยเราอีกห้า พลังมันก็เยอะขึ้น อย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะ เพราะเราเชื่อว่าเราทำในสิ่งที่มันดีแล้วเราทำ แล้วแล้วผมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย อ่ารับรองเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเอ่อใครโทรศัพท์มาผมรับไม่ใช่บอกเฮ้ยกูใหญ่แล้วกูไม่รับอ่ะต้องให้เลขารับไม่มีผมรับหมด เลขาบอกบางทีไม่ไม่เห็นต้องรับเลยรับไม่เห็นเป็นไรนี่โทรศัพท์มาบางทีผมไม่รู้เบอร์ใครก็รับไว้ไม่มีอะไร อ่ะบางทีเป็นเรื่องที่โอ้ไม่ได้เกี่ยวกับเราเท่าไหร่แต่เกี่ยวกับเนชั่นกรุ๊ป เราก็ต้องส่งต่อให้ เพราะฉะนั้น ไม่ใช่เรื่อง connection เป็นเรื่อง networking ที่ ที่เราก็คิดว่าเราสามารถที่จะเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็มี มีเพื่อนกันที่ที่สามารถมาช่วยกันได้มากขึ้น
สองคำถามสุดท้ายพี่ถ้าเด็กรุ่นใหม่อยากจะมาสมัครงานกับเนชั่นเนี่ย ทำไงจะได้เข้า
โอ้คุณต้องแสดงความสามารถเท่านั้นเองไม่มีเรื่องอื่นไม่มีเส้นสายเรื่องสิ้น ไม่มีเรื่องอื่นเลย ปกติธรรมดา
โอเคงั้นก็
คุณแสดงความสามารถคุณแสดงความมุ่งมั่นตั้งใจก็ธรรมดา
แล้ววันที่พี่ไปยืน บนที่เขาเทรดหุ้น เอ็ม เอ ไอ พี่รู้สึกยังไงดีใจ
ผมก็
ทำได้
ผมก็คิดว่า ดีใจไหมก็ ไม่
หรือว่ามันชาชิน
คือ คือคือผมเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเองดีใจอะไรนะผมก็คิดว่าอันนี้มันก็เป็น achieve อีกขั้นหนึ่งของเราในการทำงานแล้วก็เราก็ทำเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำอะไรสำเร็จทุกเรื่องหรอกใช่ไหมแต่เราก็คิดว่าเรื่องใหญ่ๆเนี่ยเราคิดว่า เราทำสำเร็จคนที่คิดว่า คนอื่นทำไม่ได้ นะหรือ มันมันยากอ่ะแต่มันทำได้ทำได้อ่ะ ซึ่งมันก็ต้องใช้พลังเยอะนะ แค่นั้นเองอ่ะเราก็คิดว่าเออเราก็ พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าโอเคเราทำได้อ่ะ ใช่ไหมอ่ะกรุงเทพธุรกิจ Nation Channel หรืออะไรต่างๆ ในชีวิต ก็แค่นั้นเองก็ก็โอเคก็ดี แต่ว่ามันก็ เราไม่ได้คิดว่าตรงนั้นสำเร็จแล้วเราก็จบนะ เราจะทำไงต่อ ให้มัน sustain อ่ะแค่นั้นเอง
พี่ยังต้องเหลือถ้าโอ้โหพี่ยังเหลือตั้งเวลาตั้งเยอะนะ
นะ ให้มันให้มันให้มัน sustain อ่ะทุกเรื่อง
อย่างคุณสุทธิชัยแกหกสิบหกแกยังทำอยู่นะ
อือฮึ
ของพี่ยังห่างกันยังสิบหกปีนะ
อืม
สิบปีเนี่ยโอ้โหพี่ยังเหลือตั้งเยอะนะพูดถึง
คือคือเราเราเราก็ เอาว่าผม ผมชอบในสิ่งที่ทำแล้วมันท้าทายอะ อะไรก็ตามที่มันท้าทายแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ควรทำแต่ไม่มีใครกล้าทำ อืมโอเคทำ นั่นแหละ
แต่พูดถึงมันก็ฉีกนะขอบคุณพี่
อืม
คือดู ดี เอ็น เอ พี่กับคุณ สุทธิชัยก็คล้ายๆกันนะ
ก็คล้ายๆกันนะแล้วสุริชัยก็มาจากต่างจังหวัด
คล้ายๆกันคือ ก็เขาฉีกอ่าก็ถูกโอ้นี่ก็อาการหนักเหมือนกันนะ
ก็สู้ ก็สู้ใช่ไหม ก็สู้เยอะ